หลังจากที่การทางพิเศษนะครับ เขามีการภาคทัณฑ์เนอะคนที่เจ้าหน้าที่ที่โพสต์อะว่าคนขึ้นทางด่วนเป็นหมานะอ่ะเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วก็โพสต์ดังนี้นะครับ จากกรณีที่ข้าพเจ้าเนี่ยได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับสุนัขขึ้นทางด่วนฟรีนั้น ข้าพเจ้าขอชี้แจงว่าข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้มีเจตนาหมายถึงผู้ใช้บริการทางพิเศษแต่อย่างใดนะ แต่ข้าพเจ้าเนี่ยหมายถึงสุนัขที่วิ่งขึ้นมาบนทางด่วนพิเศษเป็นประจำ โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลต่างๆ ที่จะมีการจุดพลุเช่นเทศกาลขึ้นปีใหม่เป็นต้น จะมีสุนัขเกิดอาการตกใจจากเสียงพลุ และจะหนีเตลิดขึ้นมาบนทางพิเศษจำนวนมากเลยเหรอ ข้าพเจ้าต้องขออภัยผู้ใช้บริการทางพิเศษ ที่โพสต์ของข้าพเจ้าก่อให้เกิดความไม่พอใจ และทำให้ผู้ใช้บริการทางพิเศษเข้าใจผิดเหรอ ข้าพเจ้าไม่มีเจตนาที่ไม่ดี และต้องขอโทษมาณที่นี้ อย่างจริงใจ และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกขอโทษค่ะ ด่านไหน หมาวิ่งขึ้นด่านไหน หมาที่ไหน วิ่งด่านไหน มันไม่ได้วิ่งเข้าชุมชนเหรอ หรือยังไง เราเข้าใจผิดปกติหมาตกใจ และไอ้จุดทางด่วนมันก็อยู่ไกลจากชุมชนหรือเปล่า ด่านไหนอะด่านบางนา วิ่งไกลมากเลยนะ กว่าหมาจะขึ้นได้ แต่ไม่เป็นไรอะก็ตามนี้เนาะใครคิดเห็นยังไงว่า ยังไง ตกลงใครหมาหรือหมาจริงหรือยังไงเอาคอมเมนต์กันมาได้ แต่ล่าสุดก็คือเดี๋ยวแปะไว้ที่เขาคอมเมนต์กับเพื่อนไว้ด้วยนะ ตกลงยังไงก็ไม่รู้